สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ของเครื่องให้อาหารอัตโนมัติแบบ Wi-Fi ของเรานะครับ และในวันนี้ผมก็จะสอนวิธีการตั้งค่าให้ตัวเครื่องทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เครื่องรุ่นนี้สามารถทำงานได้ 2 แบบนะครับ ก็คือ 1 เราสามารถกดเปิดและปิดเครื่องตามเวลาที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้ตัวเครื่องนะครับทำงานโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องคอยกดเปิดปิดบ่อยๆเนี่ย เครื่องตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน WeLink เข้ามานะครับ แล้วทุกคนก็ไปสมัครการใช้งานแอปพลิเคชันตามขั้นตอนที่ทางแอปเขากำหนดขึ้นมาครับ จากนั้นให้ทำการเพิ่มอุปกรณ์ครับ กดคำว่าเพิ่มครับผม เสร็จแล้วให้ทำการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับ โดยจะต้องเลือกช่องสัญญาณเป็นช่อง 2.4 เท่านั้นนะครับ 5G จะใช้ไม่ได้นะครับผม จากนั้นเครื่องก็จะทำการสแกนหากล่องรับสัญญาณเพื่อทำการจับคู่นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนเปิดสัญญาณบลูทูธของโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็จะลิงก์ไปอีกหนึ่งหน้า อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ให้ทำการกดถัดไป กดถัดไปครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าเวลาการให้อาหารนะครับ โดยเราสามารถเพิ่มการตั้งค่าเวลาการให้อาหารได้จากการแตะไปที่จุด 3 จุดนะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ หาคำว่าการตั้งค่าหน่วงเวลาครับ แตะไปที่ไฟกระพริบเตือนนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเลือกเวลานะครับ ว่าจะให้เครื่องทำงานเป็นเวลากี่วินาทีนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ของผมก็จะเลือกไว้ประมาณสัก 7 วินะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ผมจะทำให้ดู เสร็จแล้วกดจัดเก็บครับ กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการตั้งค่าการให้อาหารล่วงหน้านะครับ โดยการไปที่ตารางเวลานะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกครับ เพื่อบวกเวลาที่จะให้อาหารนะครับ ผมจะสมมุติว่าผมจะตั้งค่าการให้อาหารเนี่ย เป็นตอน 18.50 .51 แล้วก็.52 นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าเครื่องเนี่ยมันจะทำงานแบบไหนนะครับ ผมก็จะทำการกดเลือกเวลานะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราเลือกเวลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการให้เครื่องเนี่ยทำงานเวลาเดิมทุกวันนะครับ ให้เราไปเลือกติ๊กนะครับ วันให้ครบทุกวันนะครับ แบบในวิดีโอเลยนะครับ ให้เครื่องทำงานซ้ำๆแบบนี้ทุกวันนะครับ พอถึงเวลาที่เรากำหนดนะครับ เครื่องก็จะทำงานเวลาเดิมนะครับ ทุกๆวันนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ผมเลือก ให้เครื่องทำงานเวลา 18.50.51 เนี่ย ทั้ง 3 มื้อนะครับ ผมก็จะเลือกให้ครบทุกวันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดบันทึกครับผม พอถึงเวลาเนี่ย เครื่องก็จะทำงานนะครับทำงานครั้งละ 7 วินะครับ เหมือนที่เราตั้งเวลาหน่วงเมื่อสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะแทรกวิดีโอขึ้นมาให้เห็นนะครับผม ว่าเครื่องมันทำงานแบบไหนนะครับ